สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากทุกท่านเลยค่ะ แก้ปัญหาสื่อสารไม่รู้เรื่องด้วย One Page Visual Summary ค่ะ เขียนโดยปริยนันท์ตันติพงศ์วณิชและสิริพรเข็มแก้วค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ Info Press นะคะ ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของการทำงานร่วมกันในองค์กรหรือหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของการสื่อสารค่ะ อย่างเช่น ผู้สื่อสารให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ ขาดความชัดเจน ผู้รับสารเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงต่อนะคะ แล้วผลที่สุดค่ะงานที่ต้องทำร่วมกันเนี่ยมันก็เลยไม่เกิดผลสำเร็จได้เท่าที่ควรจะเป็นค่ะ หลักการของ Visual Communication ในเล่มนี้เนี่ยมันจะมาช่วยตัดปัญหาดังกล่าวให้หมดไปค่ะทำให้การสื่อสารเนี่ยราบรื่นขึ้นสัมฤทธิผลมากขึ้น ด้วยขั้นตอนกระบวนการตั้งแต่การวางแผน การจับประเด็น การตรวจสอบความเข้าใจ และการสร้างหลักฐานการสื่อสารอย่างการเขียนบันทึกอย่างชัดเจนค่ะ และที่พีคไปกว่านั้นสำหรับเล่มนี้นะคะก็คือว่าผู้เขียนเนี่ยเขาได้แพ็ครวมความคิดการแก้ปัญหาสื่อสารไม่รู้เรื่อง ให้เป็นภาพสรุปในหนึ่งหน้ากระดาษค่ะ ที่จะทำให้เราเข้าใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายค่ะ หลักการของ Visual Communication 4 ข้อหลักๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก เรื่องของทักษะการสื่อสาร เรื่องนี้เนี่ยถือเป็นกุญแจหลักเลยค่ะ ทักษะการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันก่อนนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือการถ่ายทอดความคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ ข้อที่ 2 การเข้าใจระบบการสื่อสารของแต่ละคนที่มีรูปแบบอยู่ด้วยกัน 4 อย่างค่ะ ก็คือกระทิง หมี นกอินทรีและหนูค่ะ ซึ่งคนแต่ละแบบนะคะก็จะมีสไตล์การสื่อสารและการรับสารที่มันแตกต่างกันไป เมื่อเรารู้จักตัวเอง รู้จักคู่สนทนาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยออกแบบการสื่อสารที่สัมฤทธิผลได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เทคนิคออกแบบการสื่อสารให้ได้งานที่ตรงใจ โดยใช้ทักษะการคิดวางแผน ทักษะการฟังอย่างจดจ่อ ทักษะการทวนและถามอย่างชาญฉลาด ทักษะการเขียนบันทึกอย่างเป็นระบบค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เทคนิคจำกัดเวลา เช่น จำกัดเวลาแล้วคุยเรื่องสำคัญภายใน 10 นาทีให้เสร็จสิ้น และการสร้างแม่แบบสื่อสารให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันด้วยแม่แบบการสื่อสารที่เรียกว่า One Page Visual Summary ค่ะสำหรับคนทำงานที่อยากทำงานแบบเข้าใจข้อมูลตรงกันนะคะ จับประเด็นได้ไม่ต้องเสียเวลา ทีมงานรับฟังกันแบบให้เกียรติการประชุมไม่ยืดเยื้อทุกคนในทีมให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ และสุดท้ายทำให้งานเสร็จสรรพออกมาอย่างมีเอกภาพเพียงหนึ่งเดียว หนังสือเล่มนี้คือคำตอบที่บอกมาทั้งหมดค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ